นิยายบายไอรักกับ เหตุเกิดที่โตเกียว ก่อนรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับไอรักด้วยนะครับ ตอนที่ 6 ภาพครอบครัว ผมมาส่งเครื่องดื่มครับ นี่เป็นอีกงานที่ผมต้องทำนอกจากเฝ้าร้าน และการออกมาส่งเครื่องดื่มแบบนี้ ก็ถือเป็นอีกสิ่งที่ผมถนัด เพียงแต่ ผมไม่คิดว่า จุดที่ผมต้องไปส่งนั้นกลับเป็นบริษัทของประธานหนุ่มอย่างกฤติน ขอบคุณนะที่มาส่งอ่ะ ส่วนค่าเครื่องดื่มรอก่อนนะ พอพนักงานรับไปเรียบร้อย ผมก็ยืนรอตรงนั้นอีกสักพัก และจังหวะนั้นประตูอีกด้านก็เปิดออก ตอนแรกผมก็ไม่คิดสนใจ เพราะเป็นเรื่องภายในของที่นี่ แต่พอได้เห็นคนที่เดินตรงมา ก็ทำให้ผมนั้นต้องยืนนิ่ง พลางมองอีกฝ่ายอย่างกลัวๆ ครั้งล่าสุดที่เราเจอกันคือกฤติน ไปที่ร้านเพื่อซื้อกาแฟ ทางยังถามถึงพ่อของโตเกียวอีก แล้วการเจอกันครั้งนี้ ผมอยู่เพียงลำพัง ผมอาจจะโดนถามอะไรแปลกๆอีกก็ได้ นี่ครับ ค่าเครื่องดื่ม ผมต้องเบิกตาขว้าง พลางมองคนตรงหน้าอย่างไม่เข้าใจ อะไรคือการให้ประธานอย่างเขามาจ่ายเงินให้ แทนที่จะเป็นพนักงานคนอื่น แล้วยังไม่ทันที่จะได้ถามอะไร อีกฝ่ายก็ยัดเงินใส่มือทันที ทำไมมองผมแบบนั้นล่ะครับ มีอะไรติดหน้าผมหรือเปล่า แทนที่จะสำรวจใบหน้าตัวเอง กฤตินกลับยื่นหน้าเข้ามาใกล้ เพื่อหวังให้ผมช่วยดู ว่าไงครับ มีอะไรติดไหม ไม่มีครับ แล้วทำไมต้องทำหน้าแบบนั้น หรือกลัวผม เปล่าครับ ผมยังคงปฏิเสธออกไปอีกครั้ง ครั้งก่อนที่ผมไปที่ร้าน และทำตัวเสียมารยาท ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ไม่คิดว่าพ่อของโตเกียวจะอยู่ด้วย กฤตินเอ่ยอย่างรู้สึกผิด ผมเองก็ไม่ได้ตอบกลับอะไร นอกจากยิ้มบางให้ เสร็จแล้ว ผมกลับก่อนนะครับ เดี๋ยวครับ เท้ายังไม่ทันก้าว อีกฝ่ายก็เอ่ยรั้งเอาไว้ เรื่องงาน คุณยังสนใจอยู่ไหม งาน ครับ งานที่คุณเคยดูตอนนั้น อ๋อ ถ้างานนั้นน่ะ ผมคงไม่สะดวกครับ อย่างที่ผมเคยบอกไปอ่ะ ว่าผมอ่ะมีลูกต้องดู แถมคุณเองก็เคยเจอแล้วด้วยอ่ะ แล้วไหนจะร้านที่ต้องทำอีก ผมเอ่ยออกไปตามความจริง แม้ในใจลึกๆ จะอยากทำงานนั้นก็ตาม นั่นสิ ผมลืมไปเลยอะว่าคุณมีงานทำ แถมยังมีสามีที่ต้องดูแล ก็ประมาณนั้นครับ เข้าใจแล้วครับ แต่ถ้าคุณสนใจอ่ะ ก็ติดต่อผมมาได้ตลอด ผมอ่ะยินดีรับคุณเข้าทำงานเสมอ ขอบคุณนะครับ เอ่ยเพียงเท่านั้นก็รีบขอตัวออกไปจากตรงนั้น ขืนอยู่ต่อคงได้เผลอหลุดความลับออกไปแน่ แล้วพอถึงร้านก็รีบสูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ เพื่อหวังบรรเทาอาการ และพอสภาพของผมมันดูแปลก พี่ธนัทก็เลยเข้ามาดูอย่างเป็นห่วงทันที เจอผีมาหรือไงเนี่ย ไม่ใช่ก็เหมือนใช่อ่ะ พี่รู้ไหม บริษัทที่ผมไปส่งอ่ะเป็นของใคร ของใครอ่ะ ก็คนนั้นไง พ่อของโตเกียวเหรอ อาจจะไม่ใช่เขาก็ได้อ่ะ แต่พี่ว่าใช่นะ หน้าคล้ายกันขนาดนั้นน่ะ ผมไม่เถียง เพราะมันเป็นแบบนั้นจริง ดีเอบนใบหน้าชัดขนาดนั้น แทบไม่ต้องตรวจให้เสียเวลา แต่ถึงอย่างนั้น ผมก็ยังไม่อยากยอมรับว่าเขาคือพ่อของโตเกียว ไม่รู้ว่าถ้าอีกฝ่ายรับรู้เรื่องนี้จะทำยังไง นี่คือสิ่งที่ผมกลัว นั่งคิดมากได้ไม่นาน ผมก็ต้องลุกขึ้นไปจัดการงานอื่น ขืนปล่อยให้เวลาผ่านไปแบบนี้ มีหวังงานตรงหน้าไม่เสร็จแน่ จัดการทุกอย่างเสร็จก็ได้เวลาออกไปรับโตเกียว วันนี้ผมที่ว่างก็เลยเป็นฝ่ายออกไปแทน ปล่อยให้พี่ธนัทนั่งเฝ้าร้านเหมือนอย่างเช่นปกติ และพอไปถึงโรงเรียนก็ใกล้เวลาที่ขบวนรถไฟของเด็กๆจะเคลื่อนออกมา โตเกียวยังเป็นคนลังท้ายขบวนเหมือนเช่นทุกครั้ง เนื่องจากอีกฝ่ายชอบที่จะต่อท้ายเพื่อนๆ อีกอย่างก็เพราะอยากเป็นคนจัดการความเรียบร้อย เผื่อถ้าเพื่อนคนไหนเดินช้า เขาจะได้ช่วยดูแล แม่ โตเกียววิ่งตัวเข้ามากอดผมจนแน่น ทำเอาผมต้องยิ้มรับ ทั้งยังไม่ลืมหอมแก้มนุ่มนั้นไปฟอดใหญ่ วันนี้เรียนสนุกไหมครับ สนุกครับ คุยกับโตเกียวอีกนิดหน่อยก็ถึงเวลาต้องกลับ และเพราะวันนี้ไม่ได้แวะซื้อของเหมือนอย่างเช่นทุกครั้ง เราก็เลยเข้ามาถึงร้านไวกว่าปกติ จากการเก็บของเสร็จก็ให้โตเกียวไปนั่งเล่นอีมุมของร้าน ส่วนผมก็เข้าไปช่วยพี่ธนัทจากการออเดอร์ลูกค้าที่เข้ามา ปกติช่วงเย็นจะมีลูกค้าเข้ามาจำนวนมาก นั่นเลยทำให้เราต้องทำงานแข่งกับเวลา แต่ทุกอย่างก็ผ่านไปได้ด้วยดี เหนื่อยชะมัด ผมทิ้งตัวลงนั่งข้างลูก สตาร์ก็หันไปมองโตเกียวที่กำลังวาดรูปเล่น เจ้าตัวตั้งใจวาดมันมาก แล้วพอเสร็จก็ไม่ลืมที่จะหยิบมันขึ้นมาอวดให้ผมดู สวยไหมครับ สวยครับ แล้วนี่ลูกวาดรูปใครเหรอครับ ผมมองภาพนั้นอย่างสงสัย ครอบครัวเรามีกันอยู่3คน ซึ่งนั่นก็คือโตเกียว พี่ธนัท แล้วก็ผม แต่ในภาพที่โตเกียววาดนั้นกลับมี4คน ทำไมถึงมี4คนล่ะครับ นี่เหรอครับ โตเกียววางมันลงบนโต๊ะแล้วเริ่มอธิบายให้ผมได้เข้าใจ คนนี้ลุงนัทที่ยืนข้างๆคือแม่กับโตเกียว ส่วนคนนี้คือพ่อของโตเกียวครับ สิ้นคำนั้นก็ทำให้ผมต้องนิ่งไปชั่วขณะ รู้สึกจุกไปหมดกับสิ่งที่เห็น ได้แต่มองเจ้าตัวเล็กที่กำลังตั้งใจวาดมันต่อ ทำเพียงยกมือขึ้นมาลูบหัวลูกไปเบาๆ แม่ครับ เมื่อไหร่พ่อจะกลับมา พ่อเหรอครับ ไว้แม่ถามให้นะ เกียวอยากเจอพ่อ อยากให้พ่อไปรับที่โรงเรียน แล้วก็ จากนั้นโตเกียวก็เริ่มได้ถึงสิ่งที่เขาอยากทำกับพ่อของตัวเองออกมา มันอาจจะฟังดูเหมือนเป็นเรื่องทั่วไป แต่สำหรับเด็กที่ไม่เคยเจอพ่อมาก่อน มันคือสิ่งที่ปรารถนามากที่สุด โตเกียวอยากเจอพ่อเหรอครับ ครับ เกียวคิดถึงพ่อ เข้าใจแล้วครับ ไว้แม่จะถามพ่อให้แล้วกันนะ ว่าจะกลับมาหาเกียวเมื่อไหร่อ่ะ ครับ เกียวยิ้มกว้างอย่างดีใจเมื่อคิดว่าจะมีโอกาสได้เจอพ่อแล้ว โดยที่ไม่รู้เลยว่าสิ่งที่วาดฝันเอาไว้จะมีโอกาสเป็นจริงได้หรือเปล่า เพราะแม้แต่ผมเองก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเลยว่า ประธานหนุ่มคนนั้นจะใช่พ่อของโตเกียวไหม แล้วถ้าใช่ เขาจะทำยังไง หันไปอีกทางก็เห็นพี่ธนัทยืนมองผมด้วยแววตานิ่งเรียบ คงได้ยินเรื่องที่ผมกับโตเกียวพูดทั้งหมด ไม่อย่างนั้นคงไม่มีอาการแบบนั้น พี่นัทมีอะไรให้ผมช่วยไหมอ่ะ ไม่เป็นไร เราอ่ะพาลูกเข้าบ้านเถอะ เดี๋ยวที่เหลือพี่จัดการเอง ครับ หันไปหาโตเกียว ผมก็ช่วยลูกเก็บอุปกรณ์ทั้งหมด และพาเข้าไปในบ้าน ทำทุกอย่างเหมือนอย่างที่เคยทำ แม้ตอนนี้จะถึงเวลาที่ต้องพาโตเกียวเข้านอนแล้ว ผมก็ยังคงเอาแต่นิ่งเงียบ พร้อมความคิดมากมายที่เข้ามาในหัว ฝันดีนะครับ จุบลงที่หน้าผากลูกเบาๆ ยามเมื่อโตเกียวหลับ ผมก็เดินออกมาด้านนอก แล้วเริ่มทำงานต่อ ตั้งใจว่าจะทำให้ได้เหมือนอย่างที่เคยทำ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับมีเพียงความว่างเปล่า พี่ธนาที่เพิ่งอาบน้ำเสร็จเดินออกมาอย่างอารมณ์ดี แต่พอเห็นสภาพผมก็ทำให้ต้องส่ายหน้า แล้วเดินมานั่งลงด้านข้าง โอเคไหมเนี่ย ไม่อะครับ ผมตอบไปตามตรง อีกอย่างทุกอย่างมันก็แสดงออกมาให้ได้เห็นจนหมด ปฏิเสธไปก็คงไม่ช่วยให้อะไรดีขึ้น เรื่องพ่อของโตเกียวอ่ะ รันจะเอาไงต่อ ตอนนี้โตเกียวอ่ะ ก็โตขึ้นเรื่อยๆนะ อีกหน่อยก็คงจะรู้ความจริง แล้วเราล่ะ ไม่อยากยอมรับความจริงบ้างหรอ พี่รู้ว่ามันอาจดูเสี่ยงไปนิดอ่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะคิดยังไง แต่พี่ก็อยากให้เราได้ลองดูนะ อย่าลืมว่าเราทำแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ได้นะรัน ผมเข้าใจครับ แต่ผมก็ยังกลัวอยู่ดีอ่ะ ถ้าเขารู้ว่าโตเกียวเป็นลูก ผมกลัวว่าเขาจะแย่งลูกของผมไปอ่ะ พี่รู้ แต่รันไม่คิดเผื่อบ้างหรอ บางทีอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิด พี่เองก็สังเกตนะ ว่าเขาสนใจรันน่ะ แล้วไหนจะเรื่องงานอีกอ่ะ เขาดูอยากให้รันไปทำงานด้วยอ่ะ ก็จริงครับ เอาแบบนี้ไหม รันลองไปทำงานกับเขาดูไหม แล้วใช้โอกาสนี้ดูว่าเขาเป็นคนยังไงอ่ะ แล้วที่ร้านล่ะครับ เรื่องนั้นน่ะไม่ต้องเป็นห่วง รันเคยบอกให้พี่จ้างคนมาช่วยที่ร้านไม่ใช่หรอ ก็ถือโอกาสตอนนี้หาใครมาช่วยสักคน รันจะได้ไปทำงานที่ชอบด้วยอ่ะ ลำพังแค่งานแปลที่ทำตอนนี้ก็ใช้ว่าได้เงินเยอะไม่ใช่หรือไงอ่ะ ก็จริงครับ ผมก็มองงานในมือที่กำลังทำ แม้มันจะไม่ได้เยอะหรือดูยุ่งยาก แต่กว่าจะได้เงินมาสักก้อนก็ต้องใช้เวลาอยู่นาน ดังนั้นถ้าผมจะไปทำงานประจำก็คงทำให้ผมพอมีรายได้ได้มากขึ้น และถ้าเป็นที่นั่นผมก็มีโอกาสได้ดูว่าประธานหนุ่มคนนั้นเป็นคนยังไง พร้อมหาหลักฐานว่าเขาเป็นพ่อของโตเกียวไปด้วยหรือเปล่า ถ้าอย่างนั้นสรุปตามนี้นะ รันน่ะลองไปสมัครงานที่นั่นดู ส่วนที่ร้านไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง ขอบคุณนะครับ แล้วก็เลิกคิดมากได้แล้ว ผมทำเพียงส่งยิ้มบางให้ เนื่องจากยังมีเรื่องให้ต้องคิดอยู่ พี่ว่าเราอะไปนอนดีกว่านะ นั่งมาเป็นชั่วโมงไม่ได้งานอะไรแบบนี้ หันไปมองหน้าจอตรงหน้า แล้วก็ต้องยอมรับ นั่งทำงานมาตั้งนาน แต่กลับไม่ได้อะไรเลย สุดท้ายก็ต้องจัดการปิดเครื่องและเข้าห้องนอน มองเจ้าตัวเล็กที่นอนด้านข้าง ก็ทำให้ผมต้องส่ายหน้าเบาๆ ดินเก่งจริง ดึงผ้าห่มมาคลุมให้เสร็จ ผมก็ทิ้งตัวลงนอนด้านข้าง พยายามข่มตาให้หลับ แล้วคิดว่าวันพรุ่งนี้ทุกอย่างจะคลี่คลาย คุยกันท้ายเรื่องนะครับ เพราะทนเห็นลูกต้องคิดถึงพ่อไม่ไหว กับพี่ชายที่เป็นห่วงน้องชาย ทำให้รันคิดว่าเขาต้องเดินหน้าต่อ เพื่อพิสูจน์ว่า กฤตินประธานหนุ่มคนนั้นคือพ่อของโตเกียวหรือเปล่า หลังจากนี้รันจะทำยังไงต่อไป ต้องไปหาคำตอบกันในตอนต่อไปกับเหตุเกิดที่โตเกียวนะครับ คิดเห็นยังไงอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย